สวัสดีครับ ใครใช้ Vios ต้องดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ ผมเช็คเบี้ยมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง สองบวกสามบวกแล้วก็ชั้น สาม นะ มีวิธีซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถผ่อนได้ มีรายละเอียดครบถ้วนเลยนะ เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่เว็บนี้ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ นี่มาทำมาให้แล้วนะ ราคาประกันรถยนต์ โตโยต้าวีออส นะครับ ชั้น หนึ่ง สองบวกสามบวก แล้วก็ชั้น สาม นะ ครบเลยนะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีการเช็คเบี้ยให้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนเนาะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้นะครับ มีความคุ้มครองอะไรดูให้เรียบร้อย ถ้ามันเกะกะรำคาญกดปิดไปเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกอยู่นะ ใครที่ขับ Toyota Vios อยู่นะครับ อันนี้ผมเช็คราคามาให้นะ เป็น Toyota Vios ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าของปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยอัปเดตสุดๆเลยนะครับ เอามาดูกันได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าใครเนี่ยสะดวกนะครับ ที่อยากจะเช็คเบี้ยด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าอยากได้ราคาอื่นๆนะ ก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash เจ็ดสองสี่ ตรงนี้นะครับ พอเวลาที่เราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะไปเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยสามารถทำการเช็คเบี้ยได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าผมเช็คมาให้แล้วนะครับ หรือว่าใครอยากลองเล่นดูก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นปีอื่นนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมดึงมาให้นะ ก็จะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ของ Toyota Vios นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เนี่ย ราคาแล้วก็ทุนประกันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่น แล้วก็แต่ละปีเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นของไทยเศรษฐ์นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ทั้งนี้เนี่ยใครที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกฟรีนะครับ ก็จะสามารถได้รับส่วนลดอีก เจ็ดร้อย กว่าบาทเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะมีบอกไว้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีความคุ้มครองต่างๆนะครับ มีคุ้มครองน้ำท่วมเท่าไรยังไง คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลยังไงนะครับ ใครที่สนใจบอกเอ้ย อันนี้แผนนี้น่าสนใจดีนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมคลิกลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ พอเวลาคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดมานะครับ นี่ก็จะมีอีกหลายอันเลยนะครับ แต่ว่าอันข้างบนเนี่ยคือเป็นเอ่อถ้าเป็นภาษาประกันเขาเรียกหนึ่งบวกนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อคุ้มครองแค่ทุนแสนเดียวนะครับ แต่ว่าอันที่เช็คมาให้นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีเอ่อมีทุนประกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าดูตามนี้อันนี้นะครับ ทุนประกันก็จะอยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ เห็นไหมครับ ไทยเศรษฐกิจประกันภัยนะครับ อ่าไหนไปดูกันซิ ไทยเศรษฐนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คือตรงนี้คือไม่ระบุชื่อผู้ขับขี่นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครแบบเอ้ยอยากระบุชื่อผู้ขับขี่นะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้ เวลาที่เราระบุชื่อผู้ขับขี่เนี่ย ราคามันก็จะถูกขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ได้เลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าสนใจนะครับ ก็กดดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะมีบอกนะครับ คุ้มครองอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราสมัครสมาชิกฟรีนะครับ เขาก็จะมีส่วนลดให้เราตรงนี้นะครับ สามารถซื้อออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ มีแผนอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เขาจะเรียงจากราคาถูกนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ไปถึงราคาแพงสุดเลยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความคุ้มครองนะครับนี่แบบนี้นะครับ อันอื่นๆนะครับ ผมก็ทำมาให้ด้วยนะ ผมดึงสามลำดับแรกมาให้นะครับ ของประกันชั้นหนึ่งนะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็คลิกดูได้นะครับ แต่ละอันเนาะ แล้วก็กรุงเทพประกันภัยนะครับ ซ่อมอู่นะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกันภัยนะครับ ที่ต้องมีอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นของเทเวศนะครับ ราคา หมื่นห้าพัน นะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็ลดไปอีก เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะ รับประกันแบบไหนบ้าง ไม่รับประกันแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับใครที่บอกว่า เอ๊ะ มีบัตรเครดิตอยากผ่อนนะครับ เว็บที่ผมแนะนำหรือว่าถ้าคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ย สามารถกดซื้อออนไลน์แล้วก็ผ่อนได้ตามโปรโมชั่นบัตรนะครับ ตั้งแต่ สามถึงสิบ งวดเนาะ หรือว่าถ้าใครไม่มีบัตรเครดิตนะครับ แต่ว่าต้องการผ่อนเงินสดนะ วิธีการเช็คเบี้ยเนี่ยจะไม่ใช่ตามราคาข้างบนนะครับ ต้องส่งเอกสารมาให้ผมเช็คให้นะครับ สามารถโทรมาหาผมที่เบอร์นี้ได้เลย ผมชื่อใหญ่นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาทาง ไลน์แอดก็ได้นะครับ เอกสารที่ใช้นะครับ ก็คือจะเป็นสำเนาทะเบียนรถเนาะ แล้วก็เป็นหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ ทั้งนี้แจ้งผมหน่อยนึงนะครับว่าอยากได้เป็นประกันประเภทไหนเนาะ ถ้าในกรณีผ่อนเงินสดครับ ก็ สองบวกสามบวกเนี่ยจะได้ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ ถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่ง ก็จะได้ สิบ เดือนนะครับ เป็นผ่อนเงินสดได้เนาะ ถ้าไม่อยากไปดูนะครับ นี่ผมเช็คราคา สองบวกมาให้แล้วนะครับ ของ Toyota Vios นะ ราคานี้ก็จะเป็น ถ้าเป็น สองบวกเนี่ย จะมีคนถามกันเข้ามาเยอะว่าคุ้มครองอะไรบ้างนะ สองบวกเนี่ยจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ แล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเราตามทุนประกันเนาะ ทั้งนี้นะครับต้องเป็นรถชนรถนะครับ ถ้าเอาไปชนเสาไฟต้นไม้นะครับ ไม่คุ้มครองนะครับ ไม่ได้ซ่อมรถเราให้นะครับ แต่ว่าถ้าไปชนบ้านคู่กรณี ไปชนต้นไม้คู่กรณี คือจ่ายให้คู่กรณี แต่ว่ารถเราซ่อมเองนะครับ ใครที่บอกว่าโหอยากได้ราคาถูกๆ ผมมีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิริยะรายเดือนนะครับ ราคาแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะ คุ้มครอง สามสิบ วัน เหมาะกับคนที่แบบว่ารถปีปีหนึ่งไม่ค่อยได้ขับนะครับ นานๆจะขับไปเที่ยวสักทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิริยะรายเดือนแนะนำไปก็ดีเหมือนกันนะครับ ซ่อมเรา หนึ่งแสนนะครับ ซ่อมคู่กรณี นี่จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าซ่อมคู่กรณีเท่าไหร่ครับ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ในนี้ ถ้าสนใจทำก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซ่อมคู่กรณีนะครับ ทรัพย์สินต่อครั้งก็คือ หนึ่งล้านบาทต่อครั้งนะครับ ซ่อมรถเราแสนหนึ่งนะครับ อันนี้มีรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ปิดไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอันไหนนะครับ ก็คลิกอันนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นของเมืองไทยประกันภัยนะครับ สองบวกนะ ทุนแสนหนึ่งนะครับ เนี่ยราคา ห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ <laughs> ตรงนี้นะก็จะมีบอกนะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ ความเสียหายซ่อมรถเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าความเสียหายต่อทรัพย์สินก็คือของคู่กรณีนะครับ หรือว่าทรัพย์สินนะ ก็คือจะอยู่ หกแสน บาทต่อครั้งนะครับ ถ้าสนใจประกันสองบวกก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะถูกกว่านั้นก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสามบวก ผมเช็คมาให้ทุกแบบเลยนะ คิดว่าน่าจะถูกใจนะ ใครที่ขับ Vios อยู่นะ เจอวิดีโอนี้เข้าไปเนี่ย เบ็ดเสร็จจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำสามบวกเนี่ย ถ้าใครรถอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ ก็สามารถทำสองบวกรายเดือนได้นะ หรือว่าจะซื้อเป็นชั้นสามบวกก็ได้นะครับ ทุน หนึ่งแสน นะครับ ราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็จะถูกกว่าอันข้างบนประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ สี่พันเก้าร้อย นะครับสามบวกเนี่ยจะคุ้มครองซ่อมเขาซ่อมเรานะ แล้วก็เป็นรถชนรถเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่จะไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับอ่าอ่ะถ้าสมมุติบอกเอ๊ะอยากได้แค่ชั้นสามอย่างเดียว เราขับมาสิบปีแล้วไม่เคยชนอยากทำแค่ชั้นสาม ชั้นสามก็มีนะครับ ก็คือจะคุ้มครองในส่วนของตัวคู่กรณีอย่างเดียวนะครับ เช่นเราขับไปชนคันข้างหน้า ประกันเนี่ยจะซ่อมคันข้างหน้าให้นะครับ ส่วนรถเราซ่อมเองนะจ๊ะ ราคาก็ถูกมากเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่ของเมืองไทยประกันภัยเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ เนี่ยซ่อมใครบ้างนะครับ ซ่อมคู่กรณีความเสียหายต่อทรัพย์สินคู่กรณีก็คือ แปดแสน บาทต่อครั้งนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกันชั้นสามนะครับ ก็สามารถดูเข้าไปได้เลยนะครับ ผมเตรียมไว้ให้ทุกอันแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็สะดวกสุดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับสามบวกสองบวกสามบวกอะไรพวกนี้ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ เตรียมไว้ให้แล้วเนาะอ้อแล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่แบบว่าเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นประกันชั้นสามนะ แล้วอันที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนะครับ หรือว่าเราบอกอยากเช็คประกันชั้นอื่นทำยังไงดีนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลือกเป็นประกันชั้นสามนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดตกลงไปได้นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยมาให้เราเลือกนะครับ ซึ่งปกติก็จะเป็นชอบของถูกคุ้มครองดีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประกันมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมี เจมาร์ท นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เองนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วทำไมของผมเอาแพงๆมาให้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยขายควบพรบนะครับ ก็คือถ้าเราทำแผนนี้เราต้องซื้อพรบด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ซื้อพรบและประกันหมดพร้อมกันทำแผนนี้ก็ได้นะครับ ราคาถูกนะ แต่ว่าอันที่เอามาให้ก็คือเงื่อนไขน้อยนะครับ แล้วก็สามารถทำได้เลยเนาะ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่สะดวกทำเองนะครับ หรือว่า เอ๊ะ ไอคนพูดอยู่นี่ คนขายอยู่นี่มันมีตัวตนอยู่จริงไหมนะครับ มาเจอกันที่บ้านได้นะ ผมอยู่หมู่บ้านนักกีฬานะครับ ศรีนครินทร์นะครับ พอดีคุณภรรยาทักมานะครับ ต้องตอบไลน์ก่อนนะครับ <laughs> ถ้าไม่สะดวกเองก็มาซื้อที่บ้านได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ เอ่อ นี่เป็นเบอร์โทรผมนะครับ เอกสารเนี่ยก็คือใช้เป็นสำเนาทะเบียนรถกับสำเนาบัตรประชาชน หรือว่าหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ ในกรณีถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนาะ แอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ชื่อใหญ่นะครับ แล้วก็ผมมีความคุ้มครองของแต่ละแบบให้นะครับ สำหรับใครที่แบบ เอ๊ะ งงๆ มันคุ้มครองยังไงนะครับ ถ้าอ่านแล้วยังงงๆอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ โทรมาถามได้ ไลน์มาถามได้ ยินดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้หน่อยนึง เว็บ เจ็ดสองสี่ ทีมนะครับ ตรงนี้นะ ใครที่ใช้ วีออส อยู่นะครับ ก็แนะนำเลยนะ ผมว่าโพสต์นี้คุ้มสุดๆ แล้วก็มีให้เลือกได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ